ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Channel วิเคราะห์บอลคิวทองมามองบอลโดยผมอาจารย์ Kendo kendokoty จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์ Kendo ในทุกๆวันนะครับ หรือว่าใครที่จะติดตามอาจารย์ Kendo ที่หน้า Facebook ก็ add friend ไปที่ kendokoty ได้เลยนะครับ ที่อาจารย์ Kendo ขึ้นไว้ให้หน้าอยู่นี่นะครับแล้วก็ใครที่จะติดตามอาจารย์ Kendo ที่ห้อง วี ไอ พี หรือ วี ไอ พี บวกบวกก็แอดไลน์ไปที่โดโคตี้เจ็ดแปดเก้าได้เลยนะครับที่อาจารย์ Kendo แปะไว้ข้างบนแล้วหรือว่าใครที่ต้องการจะเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ Kendo ก็ แอดไปที่ แอท วี ไอ พี บิต เจ็ดแปดเก้า ได้เลยนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับสมัครสมาชิกใหม่ตอนนี้บอกว่าอาจารย์ Kendo แนะนำมารับโบนัสเพิ่มฟรีอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ สำหรับคิวทองมามองบอลในวันนี้อาจารย์ Kendo จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ศึกฟุตบอลกันโชซีรีอาอิตาลีอีกหนึ่งคู่นะครับสองคู่สองตัวเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ ไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยนะครับเป็นศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับ อังกฤษนะครับ อ่าเป็นคู่ระหว่างสโต๊กพบกับเลสเตอร์นะครับไปดูผลงานโดยรวมของพวกเขาก่อนเลยนะครับห้านัดหลังสุดของสโต๊กนะครับที่ลงเล่นนะครับทุกถ้วยทุกรายการ คือ อชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของเลสเตอร์นะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมานะครับ จากทุกถ้วยทุกรายการนะครับ เป็น สโต๊กเสมอเลสเตอร์ สองสอง นะครับเลสเตอร์ชนะสโต๊ก สองศูนย์ สโต๊กเสมอเลสเตอร์ สองสอง และนัดล่าสุดเป็นเลสเตอร์เสมอสโต๊กหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนความน่าจะเป็นในวันนี้นะครับเจ้าบ้านสโต๊กนะครับผลงานโดยรวมของพวกเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ยังไม่ค่อยดีนักนะครับสิบเกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นนั้นเก็บชัยมาได้เพียงแค่สามเกมเท่านั้นเองนะครับและไม่ชนะใครมาสี่เกมติดต่อกันแล้วด้วยนะครับฟอร์มภาพรวมๆต้องบอกว่ายังดูกระท่อนกระแท่นมากนะครับมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับช่วงนี้ส่วนทีมเยือนเลสเตอร์นะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขา ต้องถือว่าผลงานก็ยังไม่โดดเด่นมากนักนะครับสิบเกมหลังสุดทุกรายการที่ลงเล่น เก็บชัยมาห้าเกมเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าบอลถ้วยวันนี้นะครับเลสเตอร์บุกมาเจองานที่ไม่ยากนักดูแล้วไม่น่าจะลุ้นกันสนุกสูสีเลยนะครับบอลวันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้เลสเตอร์เป็นต่อครึ่งควบลูกบวก เก้าสิบเก้า นะครับ ต่อกับเสียน้ำ เก้าสิบสอง ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์ Kendo Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อเลสเตอร์ไปดีกว่าครับ งานวันนี้ดูไม่หนักมากนักนะครับ น่าจะยิงผ่านไปได้แบบไม่ยากไม่ยากเย็นนะครับ คู่นี้อาจารย์จึงให้ต่อไปก่อนครับ ส่วนคู่ที่สองในวันนี้นะครับ เป็นการพบกันของศึกฟุตบอลซีรีส์อาอิตาลีนะครับ คู่ระหว่าง เอ ซี มิลานครับ พบกับโตริโนนะครับ ไปดูผลงานห้านัดหลังไปดูผลงานตารางการแข่งขันของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับ เอ ซี มิลานเจ้าบ้านลงเตะมาแล้ว สิบหก นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง ได้ สามสิบห้า เสีย สิบเก้า มี สามสิบเจ็ด คะแนนนะครับรั้งอันดับหนึ่งของตารางนะครับ ส่วนโตริโนทีมเยือนลงเตะมาแล้ว สิบหก นัด ชนะ สอง เสมอ หก แพ้ แปด ได้ ยี่สิบหก เสีย สามสิบสาม มี สิบสอง คะแนนรั้งอันดับ สิบเจ็ด ของตารางนะครับ ดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดนะครับ อ่าของ เอ ซี มิลานนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของโตริโนชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับ ย้อนกลับไปสัก ห้า นัด เป็น เอ ซี มิลานเสมอโตริโน ศูนย์ศูนย์ โตริโนชนะมิลาน สองศูนย์ โตริโนชนะมิลาน สองหนึ่ง เอ ซี มิลานเสมอโตริโน สองสอง และนัดล่าสุดเป็น เอ ซี มิลานชนะโตริโน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้นะครับ เจ้าบ้าน เอ ซี มิลานผลงานโดยรวม ในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะต้องถือ แม้ว่านัดล่าสุดนะครับ จะเพิ่งแพ้มาก็ตามนะครับ แต่เป็นการแพ้ให้กับทีมแชมป์เก่าอย่างยูเวนตุสนะครับ ที่ขุมกำลังดูแข็งแกร่งจริงๆนะครับ และก็เป็นการพ่ายแพ้นัดแรกในลีกของพวกเขาด้วยนะครับ สิบหก สิบหก เกมหลังก่อนหน้านี้นะครับ พวกเขาไม่แพ้ใครมาเลยนะครับ และชนะได้ถึง สิบเอ็ด เกมด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนขณะที่ทีมเยือนนะครับ โตริโนผลงานในภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น แม้ว่าในเกมลีก สี่ เกมหลังล่าสุดนะครับ ไม่แพ้ให้ต่อใครมาเลยนะครับ แต่ว่าฟอร์มรวมๆยังดูกระท่อนกระแท่นอยู่ดีนะครับ สิบหก นัด พวกเขาเพิ่งเก็บมาได้แค่ สอง เกมเองเท่านั้นเองนะครับ และวันนี้ต้องบุกมาเจอทีม จากหัวตารางด้วย ช่วงนี้มิลานแข็งแกร่งมากนะครับ ดูแล้วเหนื่อยแน่นะครับ วันนี้โตริโนแต่ดูจากสถิติ ก็น่าเชียร์น่าลุ้นกันอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้ เอ ซี มิลานนะครับ เป็นต่อ หนึ่ง ลูก ลบแปดสอง นะครับ ต่อกับได้น้ำแปดแปด ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์ Kendo Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองโตริโนไปดีกว่าครับ ราคาแบบนี้ดูออกมาแปลกๆนะครับ วันนี้หน้าสวนลองไปดีกว่าครับ วันนี้ดูแล้วโอกาสออกเสมอมีเยอะเลยนะครับ ถึงแพ้ก็ไม่น่าจะแพ้ขาดนะครับ จึงให้ลองไปดีกว่าครับ คู่นี้ สรุปผล สอง ตัวนะครับ วันนี้ที่อาจารย์เคนโดให้ก็คือให้ต่อเลสเตอร์และให้รองโตริโนไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปวันนี้อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี บวกๆ หรืออยากเข้าห้อง วี ไอ พี ของอาจารย์เคนโดก็แอดมาได้ที่โดโคตี้เจ็ดแปดเก้าได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการจะเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์เคนโดก็แอดไปที่ แอท วี ไอ พี บิต เจ็ดแปดเก้า ได้เลยนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ บอกว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาสมัครสมาชิกใหม่ตอนนี้รับโบนัสเพิ่มฟรีอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้คิวทองมามองบอลโดยผมอาจารย์เคนโดเคนโดคตี้จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ